นิทานเรื่อง ฟูฟูไม่อยากนอน จะเป็นยังไงกันนะนิทานเรื่องนี้ แกะขาวฟูฟู นั่งดูทีวี ดึกดื่นเต็มที่ ไม่หนีไปไหน การ์ตูนละคร จะนอนทำไม ดูไปกินไป สบายอุรา แต่พอตื่นเช้า หงอยเหงานักหนา เดินไม่ลืมตา เพราะว่าง่วงนอน ต่อแถวเข้าเรียน ฝึกเขียนครูสอน ฟูฟูง่วงนอน หลับก่อนได้ไหม ฮ่า ง่วงนอนจังเลย นั่งเรียนโงกเงก โยกเยกไหวไหว ตัวโอนเอนไป ไม่ไหวหลับตา แกหลับหัวโขก ดังโป๊กขึ้นมา สะดุ้งลืมตา มองหาคุณครู เฮ้ คุณครูหายไปไหนนะ เพื่อนๆหัวเราะ ยอแกะฟูฟู แกะน้อยหน้ายู่ นั่งคูซ่อนตัว คุณครูถามหา ฟูฟูเริ่มกลัว ใจสั่นระรัว เพราะกลัวครูตี คุณครูถามไถ่ เป็นอะไรกันนี่ ฟูฟูเด็กดี แอบหนีไปไหน ฟูฟูหน้าจ๋อย เสียงอ่อยเสียใจ ผมนอนดึกไป ทำให้ง่วงนอน คุณครูเสียงหวาน บอกขานสั่งสอน เราควรพักผ่อน เข้านอนตรงเวลา จะได้สดใส ไม่ฝืนกายา แข็งแรงเริงร่า เพราะว่าได้นอน ฟูฟูเรียนรู้ ทำตามครูสอน ถึงเวลานอน รีบพักผ่อนเอ่ย เด็กๆ ควรที่จะพักผ่อนให้เพียงพอ เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ ไม่ควรจะเกิน 3 ทุ่มนะคะเด็กๆ